สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเที่ยวตลาดหนองหล่ายนะคะ มีกับข้าวขายมากมายเลยนะคะ นี่เป็นร้านของเจ๊พันธุ์บ้านข้าวซ้อนนะคะ น่าทานมากๆนะคะเพื่อนๆ มาซื้อกันได้นะคะที่ตลาดหนองหล่ายค่ะ อันนี้ต้มจืดนะคะ น่าอร่อยนะคะ นี่แกงหยวกนะคะ แล้วนี่ก็ต้มขาหมูค่ะ น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ถุงละยี่สิบบาทนะคะ น่าทานมากๆนะคะ นี่ไข่พะโล้นะคะ ตลาดหนองหล่ายนะคะ อาหารดีๆนะคะ สะอาดปลอดภัยนะคะ น่าทานมากนะคะ นี่แกงฮังเลนะคะเพื่อนๆ แกงฮังเลก็ถุงละสามสิบเท่านั้นนะคะ ปลาทูค่ะเพื่อนๆ ปลาทูนะคะ น่ากินนะคะเพื่อนๆ สะอาดนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อหมูนะคะ มีหมูสับหมูติดมันนะคะ รักษาความสะอาดอย่างดีเลยนะคะ หมูสดๆนะคะ สะอาดถูกอนามัยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาเป็นกันเองค่ะ มาเยี่ยมชมกันได้นะคะ นี่ก็ตับนะคะ ไส้หวานไส้หวานนะคะ เอาไปยำนะคะ เนื้อหมูก็เอาไปทอดไปแกงไปต้มนะคะ ไป ลาบนะคะ ลาบคั่วค่ะ
หลายเดือน
ผักชาวบ้านปลูกเองนะคะ สินค้าทางการเกษตร
นั้นเองสาวบาทอ่ะ
ปลูกเองเจ้า ปลูกเองเนาะปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสาร
เลยนะคะ
ปลูกเองขายเองนะคะ แล้วนี่ก็หน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่ต้องไปเอาในป่านะคะเพื่อนๆ ลำไยนะคะ ลำไยสดๆนะคะ มัดละสิบบาทเองนะคะเพื่อนๆ ดูๆนะคะ น่ากินมากนะคะ ไปต่อค่ะ นี่ก็บวบนะคะ แล้วก็มะพร้าวแห้งนะคะ เห็ดค่ะ จานละยี่สิบยี่สิบนะคะ อร่อยมากๆนะคะ แกงเห็ดนะคะ ชอบ นี่ก็เป็นหน่อไม้อีกเจ้าหนึ่งนะคะ
แล้วถ้าเอาเสียงแท้นี่เข้านี่เลยอะหีกับงาม
หน่อไม้ไร่นะคะ ใครขยันก็ไปเอาของป่ามาขายนะคะ
อันนี้อันนี้เป็นหน่อไม้อันนี้เนาะ
มัดละห้าสิบนะคะ นี่เป็นแมงนะคะ แกงใส่หน่อไม้ส้มนะคะ
ขอบคุณมาก
ปลาทูปูทานะคะ เขียนราคาไว้เสร็จนะคะ นี่ปลาทูแมวนะคะ ส่วนมากนะคะ นี่นี่นี่ ที่ตัวใหญ่นั้นปลาทูคนค่ะ ทุเรียนก็มีขายนะคะ แล้วก็กับข้าวถุงนะคะ กับข้าวอร่อยอร่อยที่ตลาดแลงหนองหล่ายนะคะ นี่นะคะ สวท่านใดไม่ทำกับข้าวก็มาซื้อได้นะคะ ผักก็มีขายนะคะ มีของขายมากมายเลยนะคะ ผักทุกชนิดนะคะ แล้วก็แตงโม
มันมันมันเนอะ
นะคะ แตงโมลูกละสามสิบห้าบาท แล้วก็มีมะม่วงนะคะ ส้มเขียวหวานนะคะ ที่ตลาดแลงหนองหล่ายนะคะ
ขอไทยจังเนอ
ตะไคร้ก็มีขายนะคะ มีทุกอย่างนะคะ
ขออนุญาตไทยจังเนอลำไยออกแล้วเนาะ
ลำไยนะคะ
ขออนุญาตไทยจังเนอ
อันนี้เป็นพวกไส้กรอกนะคะ มีหลายๆอย่างเลยนะคะ ไส้อั่วก็มีนะคะ มีหมดเลยนะคะ ผลไม้ต่างๆนะคะ หลายอย่างเลยนะ อันนี้มะม่วงนะคะ มะม่วงของชาวบ้านนะคะ มะม่วงมหาชนกนะคะ มะเขือก็มี ผักก็มีนะคะ มะแขว้ง ใบตองก็มีขายนะคะ นี่ข้าวสารนะคะ กล้วย มีหลายอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ มาเลือกหาซื้อกันได้นะคะ ที่ตลาดหนองหล่าย นี่นี่แฟนของรจนานะคะ พี่เงาะนะคะ พี่เงาะผลไม้สดๆเลยนะคะ มังคุดน่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆ ลองกองนะคะ แล้วก็นี่แก้วมังกร มีแอปเปิลด้วยนะคะ แก้วมังกรโลละสามสิบ ผลไม้มีเยอะแยะนะคะ แตงโมผักต่างๆนะคะ มีเยอะแยะเลยนะคะ มาเลือกชมกันได้นะคะ ที่ตลาดแลงหนองหล่ายนะคะ
หกสิบ หกสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่ากินเนาะ
เป็ดนะคะเพื่อนๆ เป็ดพะโล้นะคะ
เป็นตัวเนาะ
ไก่ก็มีเป็ดก็มีนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้เป็ดนะคะ น่าทานจริงๆ ดูค่ะ ตลาดที่นี่สะอาดนะคะ มาเจอหน่อไม้อีกเจ้าหนึ่งค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้ไร่นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ถ้ายำนะคะ มีเยอะเลยนะคะ หน่อไม้เจ้านี้นะคะ ต้มหวานๆนะคะ ลำไยหวานๆนะคะ
หวานก็จะแต่น้อยๆจะ